สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับเรา Little Minute จริง วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่า Love Experience ประสบการณ์ความรักนะคะ EP นี้เป็นเรื่องของน้องดีนะคะ เราจะตั้งชื่อให้น้องเขาว่าดีนะคะ โอเค เรื่องราวนี้ก็เกริ่นไปแล้วใน EP ที่แล้วนะคะ ก็คือจะเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างคิวกับดีเลยแหละ ก็คือโมอะก็คบกับน้องคิวอยู่ใช่ไหมอย่างที่บอก EP ที่แล้ว แล้วก็ไปเจอน้องดีที่โรงเรียนเก่าเนาะเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อหรอโมไปเจอกับน้องดีที่โรงเรียนเก่านะคะ จำได้เลยน้องใส่เสื้อสีเหลือง กางเกงขาสั้นก็คือกางเกงนักเรียนปะนั่นแหละน้องก็ไม่รู้มาเอาอะไรในห้องนะคะ โมก็รอเพื่อนในห้องรอเพื่อนหรือรอครูอะ น่าจะรอครูแล้วก็รอเพื่อนด้วยเพราะว่าน่าจะมากันหลายคนนะคะ แล้วคราวเนี้ยก็น้องเขาก็เข้ามาเอาของแล้วโมก็ถามเพื่อนว่าใครอะโหลดีแล้วเพื่อนอะก็บอกว่าก็น้องดีไงจำไม่ได้หรออะไรแบบเนี้ยแล้วโมก็แบบขอชื่อเฟซได้ไหมโมก็แบบ add เฟซน้องไปหรือว่าเป็นเพื่อนกันแล้ววะแต่ว่าโมอะทักไปจีบน้องเขานะคะแล้วพอทักไปจีบนะคะก็แน่นอนค่ะ ติดค่ะไม่นกนะจ๊ะ ไม่นกนะจ๊ะ ก็ติดนะคะแล้วก็ได้คบกันแล้วโมก็เลิกกับน้องคิวนะคะ มีคนใหม่แล้วอะทุกคนก็เลยตัดน้องคิวออกไปนะคะเพราะว่าตอนนั้น คลั่งรักมากคลั่งรักน้องดีมากอะทุกคนก็มีแบบว่าไปเดทนะคะก็คือแบบโอ้โหเรียกไปเดทด้วยไปเที่ยวกันครั้งแรกก็คือแบบว่าไปดูหนังอะทุกคนแล้วก็ยังมีตั๋วหนังนะคะแต่ว่าพี่จำไม่ได้แล้วนะคะว่าเราไปดูหนังเรื่องอะไรกัน ขอโทษด้วยนะ จำไม่ได้แล้วนะคะแล้วก็ที่ไปเที่ยวกันแล้วก็มีเพื่อนน้องไปด้วยปะ ไปดูหนังอะแต่อันนี้น่าจะไม่ใช่ครั้งแรกที่ไปดูหนังด้วยกันนะคะครั้งแรกที่ไปดูหนังด้วยกันอะ มีเพื่อนน้องด้วยไหมวะ จำไม่ได้แต่ว่ามันจะมีแบบหลายช่วงอะเพราะว่าเราไปดูหนังกันบ่อยมากนะคะแล้วก็น้องอะเขาเปิดประสบการณ์ใหม่ให้เรานะคะก็คือพาไปดูหนังตอนแบบ รอบแบบ ลึกๆรอบลึกๆรอบลึกๆรอบลึกๆพอค่ะทุกคนรอบแบบ ดึกๆ สมองคิดอะไรอ่ะ ก็แบบว่ารอบแบบดึกๆนะคะรอบแบบหลังๆอ่ะรอบแบบรอบดึกอ่ะนั่นแหละก็ไปดูหนังรู้สึกว่ามันสนุกกว่าแบบดูรอบสว่างรอบสว่าง <laughs> รอบกลางวัน รอบกลางวันนะคะนั่นแหละก็ ติดใจมากนะคะแต่แบบ ก็ไม่ได้ไปดูกับใครอีกเลยนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยแบบ ออกจากบ้านตอนดึกอะไรแบบนี้ ก็ไม่ค่อยไปดูหนังช่วงโควิดได้แหละก็ไม่ได้ไปดูหนังกับใครแล้วนะคะ นั่นแหละแล้วคราวนี้ก็เหมือนคบกันมาแล้วเรื่องที่เราจำได้อีกก็คือทะเลาะกับน้องนะคะอันนี้ก็ เป็นเรื่องดราม่าเนาะไปฟังเป็นเรื่องที่เราทะเลาะกับน้องเขาแต่ว่าขอโทษอีกทีนะจำไม่ได้แล้วว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรนะคะแต่น้องเขาอาจจะจำได้นะคะเพราะว่าเราน่าจะฝังใจน้องเขาอยู่แหละ <laughs> นั่นแหละก็คือแบบว่าโมทะเลาะกับน้องเขาแล้วโมก็คือแบบว่าให้เพื่อนอะพาโมไปง้อถึงแบบ ถึงบ้านอะไม่ได้ไปถึงบ้านหรอกไปบ้านเพื่อนน้องเขานะคะเพราะว่าน้องเขาน่าจะปั่นจักรยานไปบ้านเพื่อนน้องเขาแล้วคราวเนี้ยโมก็แบบว่าไปแล้วโมก็ทักหาเพื่อนน้องเขาก่อนแล้วนะคะว่าแบบน้องดีอะอยู่ไหนอะไรแบบนี้มันทะเลาะกับพี่ แล้วเพื่อนมันบอกว่าเนี่ยอยู่บ้านผมแล้วพอน้องเขารู้ตัวว่าเพื่อนอะบอกโมใช่ไหมน้องเขาก็ปั่นจักรยานออกไปไหนก็ไม่รู้นะคะซึ่งแบบว่าเพื่อนน้องและโม หากัน จะบ้าตายนะคะจนแบบถึงดึก เท่าไหร่อ่ะ1 ทุ่มได้ปะ กว่าจะแบบน้องกว่าจะหยุดหนีนะคะ แล้วน้องก็แบบว่าก็ไปนั่งอยู่ที่ศาลาแล้วก็คราวนี้เราก็เลยแบบว่าไปง้อน้องนะคะแต่ว่าจำไม่ได้แล้วว่าเราง้อน้อง ยังไงนะคะแต่ว่าก็นั่งคุยกันปกตินี่แหละทุกคนแบบว่าน้องเขานั่งอีกฟังเราก็นั่งอีกฟังก็นั่งคุยกันปกติจนแบบว่าคุยคุยคุยกันเคลียร์แล้วเพื่อนน้องก็คือมาตามว่าเนี่ยเพื่อนโมจะกลับบ้านแล้วนะอะไรประมาณนั้นนะคะ ต่อจากนั้นนะคะเราก็คบกันมา ระหว่างนั้นหลังจากนั้นโมก็จำไม่ค่อยได้นะคะโมไปจำได้ตอนที่เลิกกันเลยนะคะก็คือแบบว่าเลิกกันเพราะว่าเรามีคนอื่นแล้วก็น้องก็มีคนอื่นนั้นแต่แบบน้องเขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเรามีคนอื่นน้องเขาเลยตัดสินใจมีคนอื่นด้วยอ่ะ น้องเขาก็แบบว่า ทำเจ็บอยู่แหละเพราะว่าน้องเขาก็ ไปคุยกับคนที่เราไม่ชอบอะทุกคน แบบก็เจ็บก็มันมีเจ็บใจกันบ้างแหละแต่แบบว่า เราก็รู้แหละว่าน้องเขาก็รู้ว่าเราอะมีคนอื่นอะไรประมาณนั้นโมก็คุยกับพี่รหัสตัวเองนะคะ กับพี่รหัสก็คือก็มีแบบแซวๆหยอกๆกันจนแบบว่าได้คุยกันแล้วก็ กลับบ้านด้วยกันนะคะแบบพี่รหัสพาไปส่งบ้างอะไรแบบนี้นะคะกลับบ้านด้วยกันแล้วแบบก็ไปโรงเรียน เอ้ยไปโรงเรียนไปกับแม่ แล้วก็กลับกับเขานะคะจำได้เลยก็คือแบบว่าสร้างเรื่องด้วยนะแบบเอ้ยแม่มารับไม่ได้อะไปส่งหน่อยได้ไหม เรื่องนี้พี่เขาอาจจะไม่รู้นะคะแล้วก็พี่เขาอาจจะไม่รู้ด้วยว่าตอนนั้นเราก็มีแฟนอยู่แล้วว่าตอนที่เราคุยกับเขา แต่เราบอกพี่เขานะคะว่าเลิกกันแล้วจำได้ว่าเราไปปรึกษาพี่เขาแล้วก็หลังจากนั้นก็แบบว่าคุยกันเลยนะคะแล้ว ที่เราเลิกกับพี่เขานะคะ ก็เพราะว่าพี่เขาก็มีคนอื่นนะคะ เราก็ไม่ค่อยรู้หรอกทุกคนว่าแบบนิสัยของพี่เขาเป็นยังไง แต่ว่าเพื่อนเราก็คือเตือนแล้วนะคะ แต่เราก็คือไม่ฟัง แต่เพื่อนเราก็โกรธกันหมดเลยนะคะทั้งที่แบบเพื่อนเราก็รู้อยู่นะคะ ว่าเราก็ผิดนะคะ แต่ตอนนี้เราไม่รู้นะคะ ว่าเพื่อนรู้ไหมว่าเรามีแฟนนะคะ ตอนนั้นแล้วก็พี่คนนั้นเขาก็ไม่รู้นะคะ ว่าเรามีแฟน แย่เนาะสมควรเนาะที่แบบโดนแบบนั้นอะพี่เขาก็แบบมีคนแล้วก็พอเลิกคุยกับเราปุ๊บ พี่เขาก็ ไปคบกับผู้หญิงคนนั่นแหละเนาะเป็นเชิงแบบเจ็บใจมากกว่าว่าแบบเฮ้ยทำอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เคยเกลียดพี่รหัสตัวเองนะคะ เพราะว่าแบบ ว่าแบบเอ้ยทำไมมึงทำแบบนี้วะ ก็เพราะว่าแบบตัวเองก็เจ็บใจไงว่าแบบเราไม่เหลือใครอะไรประมาณนั้นนะคะ นี่ก็คือแบบว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เราแบบปรับตัวเป็นคนดีทุกวันนี้นะคะ แล้วพอเราเป็นคนดีนะคะ นั่นแหละ แบบที่ทุกคนรู้เลยนะคะ ที่โมแบบว่าถ้าใครมาถามโมโมก็คือจะบอกนะคะ ในส่วนของที่โมรู้นะคะ แต่ว่าในฝ่ายของผู้ชายนะคะ โมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรนะ อันเหมือนเรื่องราวของน้องดีเนี่ยโมก็ไม่รู้ว่าถ้าน้องเล่าอ่ะมันจะเหมือนกับโมหรือเปล่านะคะ แต่ว่าน้องก็บอกไว้แล้วว่าอยากฟังเรื่องราวของตัวเองนะคะ เพราะว่าน้องอยากรู้ว่ามันจะบิดเบือนไปไหมในส่วนนี้ก็คือพี่เล่าในส่วนที่พี่จำได้นะคะ พี่ไม่ค่อยจำ detail ได้แล้ว แต่ว่าพี่ก็จำเรื่องราวที่มันแบบว่าแบบเด่นๆชัดๆไว้อะอย่างเช่นไปดูหนังด้วยกันจีบกันยังไงอะไรแบบนี้ ทะเลาะอะไรกันนะคะ ก็ จำไม่ได้ว่าทะเลาะอะไรกันวะแต่ว่าก็ทะเลาะอะทะเลาะกันแรงอะต้องไปตามถึงบ้านอะก็คิดดูนะคะ นั่นแหละมันก็มีเรื่องราวเท่านี้แหละ เรื่องราวของน้องดีอ่ะคอยติดตาม ไปนะคะ จนถึง EP สุดท้ายเลยนะคะ แล้วก็น่าจะมี EP แบบ special มาด้วยนะคะ EP พิเศษ เพราะว่ามีเล่าเก็บตกนะคะ คนที่จำได้นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะทุกคน EP แบบ special ก็คือเราอยากจะ spoil ไว้เลยนะคะ ก็คือจะเล่าว่าทำไมโมถึงกลายเป็นคนเจ้าชู้นะคะ ว่าโมเจออะไรมานะคะ ทุกคนก็จะได้รู้นะคะว่าเรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรและอะไรถึงฝังใจนะคะ แล้วทุกวันนี้คิดยังไง ก็คือจะได้เห็นพัฒนาการในเรื่องความรักแน่ๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามไปจนถึง EP สุดท้ายนะคะ นี่คือ EP ของน้องดีนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะขอโทษ ขอโทษทุกคนที่แบบทำไม่ดีไว้นะคะ อยากจะขอโทษจริงๆแล้ววันนี้นะคะ โมก็สำนึกผิดแล้วนะคะสำนึกได้แล้วนะคะ ทุกคนสามารถมาเป็นเพื่อนกับโมได้นะคะ เพราะแฟนเก่าคือเพื่อนที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเขาจะรู้เรื่องราวของเราและรู้ใจเราได้ดีที่สุดนะคะ ก็แบบ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้บทเรียนทุกทุกอย่างนะคะ แฟนเก่าคือครูเรื่องความรักที่ดีที่สุดเลยนะคะ อยากขอบคุณนะคะ แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ติดตามกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย